สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับน้องอาย ซึ่ง ช่วงนี้เราไม่ได้เจอกันเลย คือช่วงนี้อายติดเรียนเลยไม่ได้มาถ่ายคลิป พวกญาติให้ดูท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ซึ่งกับขออภัยและขอโทษมาก นะคะ ถือว่าวันนี้เรามาเจอกันแล้ว น่าจะพาท่านผู้ชมมาดูหญ้าขน ซึ่ง ช่วงนี้จะเห็นมันว่าเฉาๆ เพราะว่าน้ำไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ แดดเฉาแดดหรือว่าเหี่ยว ด้วยนะ ใบจะแบบเป็นแบบแหลมมาก ทุกคน นี่นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็จะ รดน้ำบางครั้งก็ มันจะเปรียบได้กับฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนจะทำให้แบบน้ำมันจะแบบ มีน้ำนะคะ จะทำให้ ลำต้นและรากมันอิ่มน้ำพอดี แต่ว่านี่มันไม่มีฝนนะทุกคน มันก็เลยจะดูเฉาตายนะคะ ซึ่งเปรียบได้ เลยนะ เพราะอายเคยถ่ายคลิป ลงไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนนะ ช่วง เริ่มแรกนะคะ เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้ว ลองเอามาเปรียบเทียบกับ ช่วงนี้รอบนี้ เพราะว่ามันเป็นแบบไหนนะคะท่านผู้ชมสามารถเปรียบเทียบได้ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยนายก็จะ มาเกี่ยว ให้แอนให้วัวกินนะคะ สามารถท่านผู้ชมถ้าจะเอาไปปลูกนะ ก็สามารถปลูกได้นะคะ ไถก่อนหรือว่า หว่านเมล็ดเลยนะคะ ก็ต้องรอเป็นระยะหลายหลายเดือนนะคะ ถึงจะเกิดให้ ก็แบบ ตามธรรมชาติของมันนะคะ น้ำไม่พอดีเลย มันก็เลยแบบเฉาๆนะคะ แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ ขอคนละ1ไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ ก็ส่วนวันนี้ นายก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ